โอ้ยละเสียงเอ้ยเสียง เสียงปืนใหญ่มันดังกอง อยู่ชายแดนแหลมทอง อีสานใต้ได้ยินบ่ พวกเขมรยิงมาจอ บ้านเฮือนพังคันปนเปียง มีตายพร้อม หมู่ประชามีตายแล้ว เหยื่อกระสุน โอ้ยแดงน้อง โอ้ย โอ้ยนะโอ้ยน้อง ละนะ ลามาบัดนี้ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพบูชา ด้วยใจใสดอกงามพอง สวัสดีเด้อพี่น้อง ไทยเฮาเด้อคู่สุคน เมื่อนี้หนูนับเป็นบุญคุณล้น มาส้นเพิ่งบารมี บ้านเมืองเฮาเกิดภัยรีมารุกลานอ้อยผ่านหาย จังได้พากันย้ายป่าเฮือนซานดอกบาน ซอง ทิมทรัพย์สินทั้งเข้าของอพยพลบเหตุหายหนีห่อนเข้าเพิ่งเย็น ย้อนตกใจเตือนเต้นย้ำเห็นเหตุประสบการณ์ ลูกปืนตกใส่เฮือนซาน ใส่เฮือนซาน มุนทลายดอกเพมัง จังได้หนีเร่งร่าง หาเพิ่งทางชีวิตต่อ มาอาศัยพักอยู่วัดน้ำหลวงพ่อ ผู้เพิ่นใจประเสริฐกว้างหลวงตาท่านเพิ่นอีดู หลวงพ่อชิตเตชะธมฺโม วัดบ้านสนวนได้รับลูกความเป็นอยู่นอติดขาด จังได้มานอนวัดเพิ่งบารมีท่าน บุญสมภารนั้นมีล้น มักซอยเหลือเกื้อกูลคน บ่มีได้ดอกแหนงนาย ความเมตตาปราณีหลวงพ่อมีมอบให้บ่มีได้แม่ลานี้ ลายังจำเป็นดอกจังสี่คนไรที่เพิ่นเตรียมจัด จิตใจแสนดีคักสงสารคนพลอยพัด ได้สะเซพเนรอน ลาคนสัญจรมาไกลบ้านเอื้อนสานมองเคยอยู่ ทิมงัวควาย ไก่หมูหมา เวทนาแท้พี่น้อง ยามขาดของกองน้ำตา ป่านนี้น้อย่านแต่คงคอยท่า แนมเลี้ยวหาเจ้าของเพิ่น มาคิดหลายเหลือเกินคิดฮอดสวนนาให้หัวอีกสัตว์เลี้ยงที่หักแพง คิดฮอดแห้งหลายจนไห้ น้ำตาไหลเด้ น้อย บ่ฮู้ เมือง มารู้ตนเอาเหลือ แนวเพิ่นปากบ่ได้เอาขังไว้ถ้าแต่กิน ป่านนี้น้อคงสิดาวดาวดินแนมซอง ทั้งเจ้าของ น้ำตาสัตว์คงไหลนอง คงไหลนอง ดังกันกับคนนี้ และสาธุเด้ออย่าได้มีเวรต้องบาปกรรมนำมา จอง มันจำเป็นต้องจากห้องไกลบ้านดอกห่างเฮือน ละสงครามยังบ่เอื้อน ลูกปืนหาปานสายฝน มันฮ้อนอ่อนคนชายแดน พ่อทุกแสนอีสานใต้ ละทั้งโศกี โอ้ยทั้งอาย น้ำตาไหล ย้อยยัง ยัง ละบ่อยากห่างจากบ้าน สถานห้องมองพักเสา กราบขอบคุณพี่น้องเจ้าให้มองพักพิงกาย กราบนมัสการขอบพระคุณ หลวงพ่อชิตเตชะธมฺโม หลายหลาย วัดบ้านสนวนของเฮานี้ บารมีหลวงพ่อแพ่ปวง ชาวพุทธเฮาทั้งปวงแถบใดใดกะหูซื่อ เป็นพระเกจิคนกราบไหว้แต่โดนแล้วด้านซื่อเสียง ขอบคุณไปตลอดเกี่ยงผู้เลี้ยงลำนออาหาร ผู้ใจบุญสุนทาน บุญสุนทาน มอบสิ่งของขันแนวใส และขอให้จบไว้ไว้ เดิม ฟ้าวให้จบไว้ไว้เด้อภัยสงคราม อย่าลามตอง สงสารแม่ สงสารพ่อลูกเล็กเด็กแดงน้อย น้อย ที่พลอยดินแม่นดุนจร ยามกินนอนกะแอวไห้ ห้องมาใส่ยุ่งกะไหล ไฟ น้ำตาไหล เลียน แอวแม่เมื่อนอคืน บ้าน แสนสมสาร น้ำตาไหล คนไกลบ้าน ถูกรุกรานปวดหัวใจ ภัยมาร เคยอยู่ดีใจสดชื่น ทุกคืนวัน ต้องมาพลัน หลบลี้หนีลูกปืน กัมพูชามันใจร้ายหมายเข็นฆ่า เอาชีวาพลเรือนไทยใจสุดฝืน อีกทหารก็ตายใจกล้ำกลืน ต้องเอาคืนด้วยเลือดเนื้อเชื้อชาติไทย โอ้ยขอให้ภัยสงครามนี้ยุติลงไวไว เด้อโดยด่วน ลามันบ่แม่นแนวมวน เสียงปืนดัง ระเบิดกอง คือลำร้อง แน่กาใคร คนไทย นี่ แม่นนากัน สายสัมพันธ์ โอ้ยนะ โอ้ยนอ ละนา